สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันไปหาพลายอ๊อดนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มีของฝากอย่างเช่นเคยนะครับ แต่ มีน้อยมากลูกเดียวเอง <laughs> แต่ก็ ถือว่า จะพอกินพลายอ๊อดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่ ที่อ๊อด ต้องได้นะครับ เพราะว่าเราไปผูกในป่า เราก็พยายามหาของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าบางทีก็กล้วยฮะบางทีก็มะม่วงนะครับมะม่วงลูกหนึ่งก็ถือว่าเป็นของฝากแล้วกันนะครับผมอ่าเห็นไหมครับพลายอ๊อดอยู่ด้านบนนะครับผมอยู่บนเขานู่นเลยนะครับ เราก็ได้ปล่อยเขาไว้ตั้งแต่ ตอนเช้าเลยนะครับผม อ่าเช้าประมาณ เก้าโมงกว่านะครับผมก็ได้มากินหญ้าที่ปางอาบน้ำดื่มน้ำมาอยู่กับเพื่อนๆแล้วเรา ก็พาเขามาเข้าป่านะครับผมก็ วันนี้น้องแป้มเราไม่มาด้วยนะครับ น้องคุณทรัพย์กับ น้องคุณศึกนะครับ ไม่ได้มาด้วยนะครับ เห็นไหมครับไพออสบนนู้นนะครับ อ่ะสุดหล่อของเราอยู่ข้างบนสุดนะครับผม ไปดูสุดหล่อกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับผม ยังคิดถึงควานอยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> นั่นไงครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม ก็ต้องบอกว่า ได้ยินเสียงเราแล้วนะครับ ช้างเนี่ยหูดีมากนะครับผม เราจับขึ้นไปหาไพออสกันหน่อยนะครับ ก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะครับผมดูฮะ อยู่เชือกเดียวเลยในป่านี้นะครับผม หล่อเหลามาก พระเอกครับเป็นพระเอก เป็นช้างป่าไปแล้วนะครับ มาซูมดูหน่อยนะครับผมเป็นไงบ้าง นั่นไงครับผมดูฮะ ว้าว เชือกเดียวนะครับ แถวนี้จะเป็นป่าหมดนะครับผม อ๋อต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ฮะเนี่ยก็ยังกินอยู่นะครับ บอกเลยว่าอยู่ในป่านี่กินได้ตลอดเวลาครับผม อ่าวันนี้เราก็จะไปหาไพออสกันหน่อยนะครับ ไปกันเลยนะครับผม นี่ฮะ นู่นไงครับผม ว้าวอยู่ไกลมากเลยนะครับผม เราก็ต้องเดินทางขึ้นไปเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ในป่าเชือกเดียวนะครับผม บอกเลยว่าเส้นทางไม่มีนะครับเนี่ยทางเดินไม่มีเพราะว่าหญ้าเพิ่งงอกมาใหม่นะครับ หญ้าเยอะนะครับผม มาดูเนี่ยฮะฝั่งนี้จะเป็นดอยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นไงไพออสนะครับไปเลย ไปหาไพออสกันนะครับผม นะฮะ ไปหาลูกชายหน่อยนะครับลูกชายเรา พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะครับผม รอแล้วนะครับเห็นไหมครับผม นั่นไง นั่น หนุ่มหล่อสุดหล่อที่ไหนครับดูฮะ อำพรางตัวด้วยครับดู หญ้าเต็มหัวเลยนะครับ ขึ้นเขาแค่นี้ก็ เริ่มเหนื่อยแล้ว นี่ฮะ ก็ยังกินเก่งอยู่นะครับ แต่แตน เป็นไง รอไหมครับผม พักหายเหนื่อยกัน นี่ฮะ เป็นหนุ่มหล่อมากนะครับอยู่ ในป่าเชือกเดียว นะครับ นี่แถวนี้เป็นป่ามาเลยนะครับ นะฮะ กินเยอะมากเลยนะครับ แถบนี้ก็จะเป็นหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็ ขยับไปทีละนิดนะครับผม นี่ฮะเราก็จะได้มาผูกช้างที่นี่ หลายวันอยู่นะครับ นี่ฮะก็ยังกินได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้นะครับดูพลายอ๊อดนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาของฝากไปให้พลายอ๊อดกันหน่อยนะครับ โอเคครับผม มี เอ่อมะม่วงนะครับผม นี่ฮะมะม่วง นี่ครับก็ยังกินเก่งอยู่เลยนะครับผม เอาอาหารนิดนึง บนนะปากบน ว้าวปากดี ลงมาปากสูงก่อน วันนี้เราก็มา มารับพลายอ๊อดนะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าเขาเป็นไงบ้างนะครับมาดูดูลิ้นเขาหน่อยนะครับ นี่ฮะพลายอ๊อดของเรานะครับผม เราก็อ้าปากบน อ้าปากดู อ่ามีอาหารให้เขาด้วยนะครับ บน อ้าปากดูบน อาปากบนอาปากบน อ๋อดูลิ้นหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ว้าวดูฮะช้างที่ผูกในป่าในดอยนะครับลิ้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลิ้นก็จะเป็นเปลือกไม้เป็นยางไม้อะไรหลากหลายชนิดมาก บัว ดูฮะ นี่ ออดเอ้ย อ่าอ่ะบอกบนสูงดูอีกทีหนึ่ง บนดูฟันหน่อย นะดูลิ้นครับ ว้าวลิ้นรับไม่ได้เลยนะครับ นี่เป็นอาหารให้เขานะ อ่าดูฟันฟันนี่ก็ดำหมดเลย เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าช้างที่ผูกในป่าก็อย่างนี้นะครับดูคุณห้างจะเป็นไงบ้างนะครับผมดูก่อนนะเรามาดูไกลๆหน่อยนะพายออสนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในป่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหุ่นห้างก็ ก็ต้องอาบน้ำไปดื่มน้ำกัน ก็จะท้องป่องกว่านี้นะครับผมนะวันนี้ก็ได้กินเยอะมากนะครับ เรามาดูร่องรอยนะครับตั้งแต่เช้าเราผูกมานะครับ ดูว่าหญ้าแถวนี้ยับหมดเลยนะครับ นี่ร่องรอยการกินของไพออสนะครับผม ไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ หญ้าเยอะนะครับผม นี่ฮะ ไม่รอแล้วนะฮะรอควานแล้วนะครับไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> จะไปแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มารับไพออสแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาไพออสเนี่ยกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ วันนี้เรามารับไพออสไพออสก็ยังสบายดีนะครับมารับแล้ว ช้างก็อยู่ดีกินดีถือว่าเรา จบภารกิจในวันนี้การดูแลเขาในป่านะครับผม ต่อไปเราก็มาไปผูกที่ปางนะครับแล้วก็มียาลงครับมีน้ำให้ดื่มนะครับช้างก็ได้อยู่ที่ปางเลยนะครับช่วงกลางคืนนะช่วงกลางวันเราก็มาอยู่ใน ในป่านะครับให้เขาได้หากินในป่าอย่างนี้นะครับดูฮะ ถือว่าท้องใหญ่มากเลยวันนี้นะครับถือว่ากินอิ่มมากเลยนะครับ หญ้าในป่าสำหรับอ๊อดนี่ถือว่าเยอะมากที่สุดนะครับ นี่ฮะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยนะควานไม่ต้องเหนื่อยช้างก็ได้กินหญ้าที่เอ่อ ที่เขาไม่เคยกินนะหญ้าในป่าก็มีเยอะแยะนะครับมีหลากหลายอย่างนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะพลายอ๊อดนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับผมเราก็อยู่หลังช้างนะครับนี่นะฮะอยู่หลังพลายอ๊อดนะครับผมเราก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับผมตอนนี้ อ๊อดไป นี่ฮะเดินทางกันกลับแล้วนะครับโอ้โห ดูหลังพลายอ๊อดดีครับผม นี่ฮะ นะฮะเราก็ อยู่ในป่าอยู่นะครับ ก็เดินทางกันกลับนะครับ ก็ใช้ชีวิตในป่าแบบนี้ผมสำหรับผมนะครับผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่า มันได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้ รสชาติของไอ ไอธรรมชาตินะครับผมเย็นมากแล้วก็สดชื่นนะครับ โอ้โหแพรออสเป่าดูฮะ ขอกิน <laughs> ขอกินนะครับดู นี่ ขออาหาร เมื่อกี้เราอาหารเม็ดของน้องคุณศึกมานิดนึงก็ไม่เยอะนะนี่ฮะอ่ะออดบน อ่ะอ่ะเข้าไป ถือว่าทำให้ ช้างได้กินหญ้าดีขึ้นนะครับ ได้บนออสนี่ นี่ ดู ว้าวดูงาเขาดีครับ ดูฝั่งนี้ด้วยอ่า นี่ฮะเราจะลงเขาแล้วนะครับขนาดนี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าอยู่หลังช้างเนี่ย อ่านี่ฮะอยู่ต้นคอพายออสดีครับ อันนี้เล่นเล่นฝุ่นเลยนะเนี่ยเราเราไม่ปัดนะเราจะขี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ดูดูขา เสื้อผ้าเปื้อนหมดเลยนะครับ เราก็จะนั่งแบบนี้เลยครับผม ดู จะไปไหมเนี่ยโอ้โหหมดแล้วอ๋อ ไปหมดแล้วไอ้มี ว้าวนี่ฮะตอนนี้เราก็จะ เดินทางกันนะดูเส้นทางมี นี่ฮะเส้นทางเราจะเป็นพายออสนั่นแหละทำนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับก็จะมีร่องรอยช้างเดินทุกวันนะฮะเราจะเดินตรงนี้นะครับ ช้างก็จะเหยียบทุกวัน แล้วก็จะจะมีร่องรอยการเดินเลยนะครับ หญ้าก็จะไม่ขึ้นนะ ดูพายออสดิครับ อ้าวโห ถนนอยู่ฝั่งนี้เดินทางนี้นะฮะดูนะครับ เอาเลยไม่เป็นไรครับเดินได้อยู่นะครับเนี่ย ลงเขานู่นเลยนะครับผม นี่ฮะตอนนี้เราเดินทางอยู่นะครับ ก็จะโยกโยกหน่อยนะครับเนี่ยฮะ อันนี้เราจะดูงาช้างด้วยนี่อ๊อดเดินยังไงครับดู นี่ฮะ นี่เราก็จะนั่งนั่งคอนะครับตอนนี้นะครับ เดินลงเขานะครับตอนนี้ กระท่อมเราอยู่ฝั่งโน้นเห็นไหมครับ อันนี้เป็นหลักของพลายอ๊อดนะครับที่ ดินแดงนะครับผมอันนี้จะเป็นที่อยู่ของช้างนะครับผม อ่านี่จะเป็นที่เรามาเมื่อกี้นะครับจะเป็น ที่เราไปรับพลายอ๊อดนะข้างบนนู้นนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นป่านะครับ นี่เราก็จะผูกตรงนี้อีกหลายวันอยู่นะครับผม หญ้ายังมีเยอะอยู่นะครับสำหรับพลายอ๊อดนะครับ ในแต่ละวันนะครับ อ่านี่ฮะ บรรยากาศบอกเลยว่า สดชื่นมากเลยนะครับผม ว้าวนะครับผม พลายอ๊อดกำลังเดินทางอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เดินทางที่ไหนล่ะครับแวะกินหญ้าอีกแล้วนะครับ ดู นี่จะเป็นหญ้าเศษตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะนะ นี่แหละนี่ฮะ ดูเขากินนะครับ เปื้อนไปด้วยโคลน ก็จะมีแมลงเห็นไหมครับแมลงในป่านะฮะบอกเลยว่านี่ชอบกัดช้างนะ นี่นะนี่นะครับผม นี่ ชอบกัดช้างนะครับ นี่ปีกแข็ง ยุงช้างแล้วกันนะเรียกสั้น นี่นะครับก็กินหญ้าอยู่นะครับผม ในป่านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับบายครับผม